คันนี้หรือเปล่าที่ไปทัวร์หลังสนาม
<laughs> ไม่ทัวร์หลังสนามทัวร์คลองหกณปัจจุบันน่ะถ้าไม่นับมอไซค์กูก็ยังไกลสุดนะเว้ย
ไม่น่าภูมิใจบอกตรง
รถคันนี้เนี่ย ไม่มีร่มเพราะมันคือรถ bracket แล้วเบรกแม่งแตก เข้าเส้นตอนนั้นก็600มาแล้ว ก็วิ่ง
200 กว่า
อยู่9แล้วเข้าเส้นอยู่200กว่าเหยียบเบรกเหมือนเหยียบคันเร่งอ่ะ วุบ
วิวเลย
โอ้โห เฮีย ลุกยังขนตูดอ่ะ
ป๊อ
วึบวึบสองที
ดเข้าเส้นไม่มีเบรก
วึบวึบสองทีเฮ้ยเฮียเอาไงตัดสินใจ
ปั๊มมีงัดขึ้นไหมมีงัดขึ้นไหม
เรา ไม่ต้องงัดแล้วเอาทำนี้เวลาทำอย่างนี้มาจาก3ดึงมา2
สอง
ครืดลูด
อ้าวไอ้เฮียยิ่ง
<laughs> ก็มันเร็วไปอ่ะเหลือเกียร์หนึ่งเว้ย ครืด
ก็รู้หมดแล้วไม่ได้ดอกไม่ได้มี speed เลย
ไอ้เฮียไม่ช้าลงเลยถอยเลยถอยเลย
ใส่เกียร์ถอยล็อกกะล็อกเลย
ครืด
โบ
โบ พีครืด
ว่ากลมกิ๊ก
เอาแล้วเอาเว้ยกั้นใจฮึบเลือกเลย เอาที่มันไม่มีเสาอะลูก
สังกะสีตรงกลาง
<laughs>
เสาปูเล็กๆหลับตาไหม
ฟืบตุ้ม ไม่ต้องหลับภาพมันตัดเอง
นั่นคือสถิติของคลองห้าอยู่ทุกวันนี้
ใช่ ใช่ เดี๋ยวใครทำลายได้เดี๋ยวกูมีรางวัลให้
ไม่
<laughs>